สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอันนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่800 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขาจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาแล้วก็จะมีเชือกตรงปลายหัวกับตรงท้ายนะคะ พี่แล้วก็มีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาดอกเล็ก ๆ อย่างนี้ค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนิ้วนางนะคะ พี่ประมาณจะอยู่ที่ขอโทษค่ะเป็นนิ้วกลางค่ะพี่ขาเลยนิ้วกลางมานิดนึงค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนดอกนี้จะเป็นตะกรุดหนังนะคะ พี่ตะกรุดหนังดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่ตะกรุดหนังดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเล่มนี้จะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มนี้จะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่นะคะ มีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาพี่ดูความเก่าของเชือกก่อนนะคะ พี่ขาหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้ก็เอาขายตามสภาพนะคะ พี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขามีดพระขันหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาเขาบอกว่าจะเป็น ตะกรุด4 ดอกเป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่เป็นตะกรุดสายคาดเอวนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเทียมค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะ พี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นสายคาดเอวนะคะ พี่นะคะตะกรุด4 ดอกค่ะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตลับค่ะพี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบพร้อมใบอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ พี่ขาสภาพด้านในก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่ขามีแผ่นทองทอง สี่เหลี่ยมมีตะกรุดมีสีผึ้งสีเขียวนะคะ พี่ขาแล้วก็พร้อมใบอย่างนี้นะคะ พี่ พร้อมใบอย่างนี้นะคะ พี่ขาสีผึ้งชายหง่อยเมตตาแรงนะคะ พี่อยากได้เมีย6คนต้องนิมนต์ไปนะคะ พี่ขานะคะตลับนี้นะคะ พี่ขาจะได้ใบคาถาไปอย่างนี้นะคะ พี่นะคะชุดนี้แม่ค้าจะใส่แบบนี้ไปให้เลยค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ พี่ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่องค์นี้จะเป็นปุหนังค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพระปุหนังค่ะพี่ขาปุหนังนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ปุหนังอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นพระปุหนังค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็น สมเด็จนะคะพี่สมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขนี่นะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจก็เอาเป็นจี้เป็นสร้อยคอได้นะคะพี่ขานะคะลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทค่ะพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ขามีรอยจานด้วยค่ะพี่700บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขากิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่อันนี้กิ่งหลวงปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่กิ่งปู่ทิมองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขากิ่งปู่ทิมค่ะส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดเนื้อกระไหลทองนะคะพี่หลังหนังสือค่ะพี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสือทอจุดเนื้อกระไหลทององค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยเนื้อกระไหลทองเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยเนื้อกระไหลทองนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่หลวงพ่อพรหมด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทค่ะพี่หลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่องค์เล็กๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ว่าที่ไหนองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เหรียญพระครูพิบูลค่ะพี่เหรียญพระครูพิบูลองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมค่ะพี่ขาหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งหล่อโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่กิ่งเก่าๆโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ปิดตาหลวงปู่นาคองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะพี่ขาปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะพี่ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนอันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณองค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่องค์นี้เอาขอโทษค่ะหลวงพ่อพิงค์ค่ะพี่องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพิงค์ค่ะพี่ขาตำบลโก่งธนูค่ะพี่ขาวัดโบสถ์ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่ค่ะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกัจจายนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกัจจายไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขาอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เป็นพระกุหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะมี2หน้านะคะพี่เป็นพิมพ์2หน้าค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเป็นสามเหลี่ยมพิมพ์โบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นสามเหลี่ยมพิมพ์โบราณอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ส่วนหลวงปู่สุของค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อะไรเนี่ยพระครูอะไรเนี่ย ไม่ทราบเลยค่ะพี่อ่านไม่ออกค่ะพี่ขาตัวหนังสือตัวเล็กเกินค่ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นพระพุทธอย่างนี้นะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำค่ะพี่สมเด็จปากน้ำองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่เหรียญกรมหลวงชุมพรองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะส่วนองค์นี้นะคะพี่จะเป็นตลับไม้หลวงปู่ทิมโอ้ขอโทษค่ะอันนี้จะเป็นตลับไม้นะคะพี่ขาเป็นตลับไม้ของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ตลับไม้นี้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขานะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดนะคะพี่รบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขานะคะที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะพี่อันนี้จะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ตลับไม้สีผึ้งสีเขียวนี้นะคะพี่ขาตามภาพตามรูปไปนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ดูสิคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาสวยงามจริงๆเลยค่ะพี่ขาสวยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะพี่ <laughs> นี่นะคะพี่หยอกเล่นหยอกเล่นค่ะพี่นะคะอันนี้ตลับนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นตลับไม้ สีผึ้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ขานะคะโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่พี่แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ